ทุกคนครับเนี่ยนี่คือ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ FE นั่นเอง ซึ่งรอบนี้นะครับผมเราจะมารีวิวให้ทุกคนได้เห็นกันว่าหลังจากใช้งานมาเป็นยังไงบ้าง แต่ก่อนจะไปรับชมฝากกดติดตามหรือว่า subscribe ให้เรานิดนึงนะครับ ถ้ากดแล้วไปรับชมพร้อมกันกับผม Dream ZIXZESTER Let's go โอเค Galaxy S ยี่สิบสี่ FE นะครับ ซึ่งรอบนี้เนี่ยมาพร้อมกับการดีไซน์ที่เรียกได้ว่าทุกคนคุ้นชินนะครับ แล้วก็ทุกคนชอบอยู่แล้วนะครับ สวยงามนะครับผมการดีไซน์รอบนี้นะครับสำหรับตัวเครื่องนะครับ สวยงามนะฮะ มีสีให้เลือกทั้งหมด สาม สีนะครับ จะมีสีกราไฟต์นะครับหรือว่าสีดำนะ จะมีสี blue ที่ผมถืออยู่ในมือ แล้วก็จะมีสีมิ้นท์นะครับผม ข้างล่างก็จะเป็นพอร์ต Type C นะครับแบบนี้นะครับผม แล้วก็ขวามือเนี่ยก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับผม แล้วก็มีปุ่ม power นะครับ ด้านบนก็จะเป็นถาดใส่ซิมแบบนี้เลยนะครับ ด้านข้างซ้ายไม่มีอะไรนะครับ ตัวเครื่องเบานะครับจะอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม กรัมนะครับ แต่ว่าใช้งานจริงเนี่ยแทบจะไม่ถึง สองร้อย กรัมนะครับ ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้หนักมากขนาดนั้นนะครับ ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับ สเปคมีอะไรบ้างนะครับ ผมขนาดหน้าจอให้มา หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus นะครับพนักหน้าจอเลือกใช้เป็น Dynamic AMOLED ทู เอ็กซ์ นั่นเองก็ตัวที่ดีที่สุดของ Samsung นั่นเองนะครับ ค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ตามสไตล์นะครับ มาพร้อมกับ Android สิบสี่ นะครับ ครอบเราด้วย One ยู ไอ นั่นเอง ชิปเซ็ตเลือกใช้เป็น Exynos สองพันสี่ร้อย อี นะครับผมเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับของทาง Samsung นั่นเองนะครับ กล้องหลังให้มา สาม ตัวนะครับ ตัว main หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด มีกันสั่น โอ ไอ เอส นะครับ ส่วน Ultra Wide นะครับจะให้มา สิบสอง ล้านพิกเซล แล้วก็ Telephoto อีก แปด ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหน้า สิบ ล้านพิกเซลนะครับ แบตเตอรี่รอบนี้ให้มา สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์พร้อมกับรองรับชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์นั่นเอง ราคามี สอง ราคาให้เลือกนะครับ เพราะว่าน้องมี สอง ความจุนะครับ ความจุเริ่มต้นนะครับ แรม แปด กิก Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ส่วนอีกความจุหนึ่งแรม แปด กิก Storage สองร้อยห้าสิบหก ราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นพิเศษท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวรอรับชมไปก่อนเนาะ โอเค เข้าสู่การรีวิวนะครับ อย่างแรกที่เขาชูโรงมานะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของงานวิดีโอ เพราะว่ารอบนี้เขาสามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุดถึง แปด เค คุณผู้ชมฟังไม่ผิดครับ แปด เค ละเอียดขนาดนี้นะครับ เราก็สามารถทำงานอื่นๆได้นะครับ ผมเราสามารถย่อขยายนะครับ หรือว่า crop ภาพจากวิดีโอได้นะครับ ภาพไม่แตกแน่นอนนะครับ เราสามารถถ่าย แปด เค สามสิบ frame rate เนี่ย เอาไปใช้กับคอนเทนต์อื่นๆ คุณผู้ชม เราสามารถถ่าย แปด เค แบบแนวนอน แล้วก็ไป crop เอาแบบเป็นแนวตั้งได้นะครับ เพราะว่า แปด เค เนี่ยมันความละเอียดเหลือๆอยู่แล้วนะครับผม ดังนั้นใครที่เป็นสายคอนเทนต์นะครับ ผมบอกว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คืองานวิดีโอเนี่ยเราไว้ใจ Samsung ได้อยู่แล้วนะครับผม ผมเชื่อมั่นมั่นใจตั้งใจว่า Samsung เท่านั้น งานวิดีโอเนี่ยยังไงเราสามารถใช้งานนะครับ หรือว่าคาดหวังนะครับจาก Samsung ได้เลยทุกรุ่นเลยนะครับ บอกเลยว่างานวิดีโอเขาเนียบเจ๋งจริงนะครับผม แล้วก็จากที่ผมไปเที่ยวมานะครับ Vlog One Day ผมก็ใช้ Galaxy S ยี่สิบสี่ FE เครื่องนี้นะครับในการถ่ายวิดีโอต่างๆเก็บภาพบรรยากาศนะครับผมบอกเลยว่าเครื่องเดียวจบครบจริงๆ คือจบจริงๆนะครับ มันเป็นเครื่องที่เอาไปทำงานก็ได้ เวลาเราไปออกงานอะไรเงี้ย เวลาไปงานเปิดตัวอะไรต่างๆนะครับผมว่า Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ FE ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ และที่สำคัญนะครับหัวหน้าเรานะครับน้องแฟมชอบมากนะครับ บอกเลยว่าจะซื้อใช้เองนะครับ ผมก็ชอบตอนที่เขาก็ชอบนะ แต่ว่ายังไม่มีตังค์ซื้อนะครับผมไม่เป็นไรมันมีมันมีผ่อนนะครับลูกค้าชอบเลยรักเลยแบบนี้
นี่เป็นการทดสอบวิดีโอนะครับ แปด เค นะ ซึ่งเราก็จะทำให้มันแบบสามารถ crop เป็นแนวตั้งได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองเดินตามผมดูมาหน่อยว่า เฮ้ย คุณภาพของ แปด เค เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เมื่อเทียบกับคุณภาพของ โฟร์ เค นะครับ ลองเดินตามมาครับมา ประมาณนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวลองวัดแสงของ แปด เค ดูหน่อย เพราะตอนนี้แสงจ้ามากนะครับ เดี๋ยว turn ไปฝั่งนู้นปุ๊บ แล้วก็เดี๋ยวกลับมา เกิดกรณีเราถ่ายวงถ่ายวิวอะไรอย่างเงี้ยครับ และตอนนี้ผมห่างกับทุกคนมาประมาณสัก สอง เมตรได้นะครับ เสียงที่ได้ยินก็ประมาณนี้ครับ นี่เป็นการทดสอบการถ่ายวิดีโอแบบ โฟร์ เค หกสิบ นะครับ ความละเอียดนะครับ ก็จะแตกต่างจาก แปด เค แน่นอนนะครับ แต่ได้ หกสิบ frame rate นะ ซึ่งเราก็สามารถ crop ได้เหมือนกันนะครับ แต่มันก็จะต่างกันนะ ดังนั้นเดี๋ยวลองเดินดูนะครับ การทรงการสั่นหลาย ๆ อย่างก็จะดีกว่าหน่อยนะครับ ในมุมมองที่ใกล้เคียงกันกับ แปด เค ที่ถ่ายเมื่อกี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองวัดแสงดูไปชุบ แล้วก็กลับมาครับ เดี๋ยวเราลองวิ่งดูหน่อยว่าเฮ้ยมันจะกันสั่นได้ดีขนาดไหนนะครับสำหรับรุ่นนี้ไปมา นี่แหละครับคือคุณภาพของ โฟร์ เค หกสิบ ของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ FE ทดสอบการถ่ายวิดีโอกล้องหน้านะครับของตัว S ยี่สิบสี่ FE นะ คุณก็จะได้คุณภาพที่เรียกได้ว่าสีสันสดใส สวยสดงดงามจริงๆนะ รอบนี้ Samsung ทำได้ดีมากๆนะครับกับ S ยี่สิบสี่ FE ในรอบนี้นะนี่ครับ
ต่ออีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของการซูมนะครับน้องสามารถซูมไกลได้สูงสุด สามสิบ เท่า คุณผู้ชมโหดจัดนะครับผมคือนี่คือ flagship ที่สามารถไปได้มากกว่า flagship นะครับสามสิบ เท่านี้นะครับผมเราสามารถถ่ายในระยะหวังผลได้เลย สมมติผมอยู่ไกลรหัส Wi-Fi ไปคาเฟ่แบบนี้นะครับเราสามารถใช้เครื่องนี้ซูมเข้าไปถ่ายรหัส แล้วก็เอามาเล่นเกมได้นะครับผมคือมันสามารถใช้งานได้หลากหลาย เวลาเราไปถ่ายซูมนะครับโดยเฉพาะคนที่ไปงานคอนเสิร์ตหรือว่างาน festival ต่างๆนะครับเวลาเราแบบอยู่ไกลๆเออบัตรหลุมอย่างเงี้ยเราก็อยากจะเห็นศิลปินที่เราชื่นชอบใกล้ๆใช่ไหมดังนั้นการซูม สามสิบ เท่าของ Galaxy S ยี่สิบสี่ FE ตัวนี้นะครับจะช่วยให้คุณผู้ชมนะครับได้ถ่ายศิลปินที่คุณผู้ชมชื่นชอบหรือว่าศิลปินดาราต่างๆที่คุณผู้ชมชื่นชอบเอาไปดูย้อนหลังได้ด้วย นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งความเจ๋งที่ Samsung เขาสามารถทำได้นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือความละเอียดของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเวอร์วังอลังการอยู่แล้วนะครับผมนอกจากจะถ่าย แปด เค ได้แล้วซูมได้อีก สามสิบ เท่านะครับผมบอกเลยโคตรเจ๋งนะครับผมต่อที่ภาพถ่ายปกติแล้วกันนะครับเป็นภาพที่ภาพถ่ายของ Samsung เนี่ยคำเดียวสั้นๆ สวยจบครับ <laughs> ก็มันสวยจริงๆนะครับผมคือหลายๆคนก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่า Samsung เนี่ยเขาเก่งในเรื่องของการถ่ายภาพบุคคล เนื่องจากว่ามันถ่ายแล้วดูอมชมพูมันถ่ายแล้วดูแบบมีอะไรมากขึ้นเออถ่ายแล้วดูสวยเอาง่ายๆนะครับผมมีกันสั่น โอ เอส ด้วยเวลาเราถ่ายแบบว่าซูมมาเออเอาถ่ายซูมเหมือนเดิมเลยนะครับมันจะมีตัวกันสั่นช่วยนะครับดังนั้นภาพที่ออกมาเนี่ยสวยใสนะครับบอกเลยแจ่มแมวมาก แล้วก็ที่สำคัญเขามีฟิลเตอร์ให้ด้วยนะ หรือว่าสำหรับใครที่อยากอยากเอาไปใช้เล่นๆนะครับถ่ายฟิลเตอร์ ซึ่งไม่ใช่ฟิลเตอร์แบบกะโหลกกะลาเป็นหัวหมาหูหมีนะครับแต่เป็นฟิลเตอร์ที่ปรับโทนสีนะครับซึ่ง Samsung เขามีการพัฒนามาเรื่อยๆนะครับรอบนี้ก็ถือว่าทำได้โอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับหรือใครที่แบบชอบกล้องแนวฟุ้งฟิ้งเขาก็สามารถเปิด beauty ได้ด้วยนะครับซึ่งมีทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลย อันนี้ผมชอบกล้องหน้าเป็นพิเศษนะครับหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยสิบล้านพิกเซลเองมันจะไปเพียงพอได้ไงคือคุณผู้ชมอย่ามองที่ในเรื่องของความละเอียดให้คุณผู้ชมมองที่ภาพที่มันถ่ายออกมาอ่ะให้ภาพมันฟ้องแล้วกันว่าที่ถ่ายมาเนี่ยมันสวยแค่ไหนนะครับ ultra wide เองก็ถ่ายวิวได้ดีมากนะครับเพราะว่าล่าสุดเพิ่งเอาไปเที่ยวกับทางออฟฟิศนะครับผมก็ใช้น้องเนี่ยในการเก็บภาพบรรยากาศอย่างที่บอกไปนะครับถ่าย ultra wide สวยเลยใครที่แบบเป็นสายบรรยากาศนะครับหรือว่าสาย camping นะครับผมว่าน่าจะชอบเพราะเครื่องนี้มันจบไงเออและอีกอย่างหนึ่งที่อัปเกรดขึ้นมาใหม่นะครับนั่นก็คือในเรื่องของ Galaxy เอ ไอ Easy นะครับซึ่งหลายคนเนี่ยชอบมากๆนะครับส่วนตัวผมเองก็ชอบมากๆซึ่งผมกล้าพูดได้เลยว่าน่าจะเป็น เอ ไอ ที่ฉลาดที่สุดแล้วนะครับผมณปัจจุบันนะครับผมว่าน้องเขาเนี่ยค่อนข้างเก่งนะครับผมมีให้ครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแปลภาษานะครับ Interpreter หรือว่าจะเป็น Chat Assist นะครับผมซึ่ง Chat Assist เนี่ยใช้บ่อยเวลาเราแบบไปจีบสาวฝรั่งเออเราแบบอยากจะพูดเก่งๆเนี่ยให้มันแปลให้ให้มันเรียงคำศัพท์ให้นะครับให้มันเลี่ยงวลีให้แบบมันดูคำสวยนะครับบอกเลยว่าน้องเขาโคตรเก่งและที่สำคัญเลยเป็น เอ ไอ เจ้าเดียวที่สามารถรวมภาษาต่างๆไว้ได้สูงสุดถึง สิบหก ภาษากันเลยทีเดียวโคตรเจ๋งนะครับเวลาไปเที่ยวญี่ปุ่นเกาหลีก็ไม่ต้องห่วงนะครับเราสามารถไปอันยองได้เลยนะครับผมส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับที่หลายๆคนชอบนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของการแต่งรูปนะครับผมซึ่งรอบนี้เขาไม่ได้แต่งรูปทำได้แค่แบบ crop ลบคนอะไรเงี้ยมันดูธรรมดาไปเขาทำได้มากกว่านั้น นั่นก็คือฟีเจอร์เจ้าตัว Sketch to Image นะครับซึ่งเป็นกระแสไวรัลมากๆในโลกโซเชียลณปัจจุบันก็คือวาดรูปอะไรลงไปนะครับน้อง generate ให้ได้หมดเลย ซึ่งอันนี้เนี่ยผมชอบมากๆ คือเราชอบเล่นไงเออเวลาแบบว่าอยากไปเดินเล่น สมมติอยากจับมือกับแมวอะไรแบบเนี้ยมันก็สามารถทำได้เพียงแค่เราวาดลายเส้นแบบง่อยๆ เราไม่ต้องวาดสวยก็ได้ คือถ้าวาดนกก็แค่มีปีกมีหางมีปากจบเลยเป็นนกให้จริงๆคุณผู้ชมโคตรเจ๋งผมบอกเลยตัวนี้เป็นอะไรที่หลายๆคนชอบนะครับสามารถเอาไปเล่นได้เลย หรือจะเป็น Composer นะครับเวลาเรียงความอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราทำคอนเทนต์เนาะที่ทีมงานเขาก็จะมีการใช้ Galaxy เอ ไอ ตัวนี้นะครับในช่วยในเรื่องของการเรียบเรียงคำพูดนะครับหรือว่าเขียนบทความนั่นเองตัวนี้ช่วยงานได้เยอะมากจริงๆส่วนเรื่องอื่นๆล่ะเป็นยังไงบ้างอย่างการเล่นเกมนะครับผมก็เอาน้องไปเล่นเกมมานะ Genshin ได้ หกสิบ เฟรมนะครับปรับสูงสุด อาร์ โอ วี ได้ หกสิบ เฟรมนะครับแล้วก็ พับจี เนี่ยปรับต่ำได้ frame rate สูงสุดที่ เก้าสิบ เฟรมนั่นเองคือด้วยความน้องเป็น flagship เนาะน้องเป็นเรือธงเล่นเกมมันก็ดีอยู่แล้วมันลื่นอยู่แล้วนะครับอะไรที่หลายๆคนทราบนะครับ อาร์ โอ วี เนี่ย frame rate มันก็อยู่ประมาณ หกสิบ หกสิบเอ็ด ประมาณนี้เลยไม่ร่วงเลยนะครับผมเล่นตอนร้อนเป็นยังไงนะครับ Genshin ผมก็ไปเล่นตอนที่แบบอากาศร้อนๆเลยนะครับเครื่องเนี่ยมีการจัดการความร้อนได้ค่อนข้างโอเคนะครับคือถ้าเกิดว่าวัดกันตรงๆว่าใครร้อนกว่ากันระหว่างเล่นเกมกับถ่ายวิดีโอ แปด เค ผมว่าถ่ายวิดีโอ แปด เค อาจจะมีความอุ่นมากกว่านะครับซึ่งจุดนี้เรายอมรับได้เพราะว่าเราถ่ายวิดีโอ แปด เค คุณผู้ชมแต่ผมว่า โฟร์ เค ก็เพียงพอสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ใช้ความละเอียดมากขนาดนั้น ส่วนตัวผมใช้แค่ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมเพียงพอแล้วนะครับกันสั่นก็ดีด้วยเอออันนี้วนกลับไปชมอีกแล้วนะครับคือวิดีโอของเขาเนี่ยต้องใช้ความอุ่นประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่ามันมีการระบายออกค่อนข้างเร็วนะครับถ้าเทียบกับ Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยผมว่าน้องไม่ร้อนเลยดีกว่าเพราะว่า เอส ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความอุ่นมากกว่าน้องซะด้วยซ้ำโอเคส่วนเรื่องของแบตเตอรี่นะครับผมให้เป็นกลางๆแล้วกันถ้าใช้งานทั่วๆไปนะครับใช้งานพวกแบบสื่อโซเชียลต่างๆถ่ายวิดีโอหรือว่าจะเป็นใช้ เอ ไอ ต่างๆเนี่ยผมว่าครบวันแน่นอนแล้วก็ชาร์จเร็วนะครับผมก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับยี่สิบห้า วัตต์ของเขาก็จริงแต่ว่าใช้เวลาชาร์จ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในประมาณ ยี่สิบ นาทีกว่าๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับโอเคมาพูดถึงโปรโมชั่นกันดีกว่าซึ่งหลายๆคนเนี่ยอยากทราบกันมากๆนะครับเพราะว่าเกริ่นไปตั้งแต่ต้นคลิปน้องเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับซื้อในช่วงที่เปิดตัวหรือในช่วงเวลาวันที่ สาม ถึงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะครับปีนี้ สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับคุณผู้ชมนะครับจะได้รับการอัปเกรดความจุเป็น สอง เท่าก็คือเดิมทีจะต้องซื้อ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกแต่ไม่ใช่ Samsung ไม่ให้ Samsung ให้ สองร้อยห้าสิบหก ไปเลยนะครับมูลค่า สามพัน บาททันเลยทีเดียว หรือถ้าเกิดว่าใครนะครับเอาเครื่องเก่าไปแลกนะครับลดได้สูงสุด สองพัน บาทกันเลยทีเดียวนะครับหรือถ้าเกิดว่าใครช่วงนี้ช็อตอยู่มีปัญหาแต่อยากได้น้องไปใช้จริงๆเหมือนผมเนี่ยก็สามารถใช้ Samsung Finance ได้นะครับดาวเริ่มต้นอยู่ที่ ศูนย์ บาทเลยทีเดียวเชียวนะครับสิทธิพิเศษแบบนี้นะครับเฉพาะ Samsung Experience Store แล้วก็ร้านค้าที่ร่วมรายการเท่านั้นนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับเจ้าตัว Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ FE คุณผู้ชมชอบตรงไหนเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับสามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แต่ว่าก่อนจากกันนะครับอยากจะรบกวนผู้ชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆนะครับใครดูผ่าน Facebook ฝากกด See First ไว้ด้วยนะครับหรือถ้าเกิดว่าใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปเราเป็นคลิปแรกนะครับฝากกดติดตามทุกๆแพลตฟอร์มเลยเรามีทั้ง YouTube Facebook นะครับ Instagram TikTok ชื่อเหมือนกันหมดเลย ZZT I ZIXZESTER เท่านั้นนะครับโอเคคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม Dream ZIXZESTER กับน้อง Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ FE ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ See you again ทุกคนละกาย